สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา ตามตำนานพระพุทธรูปปางปัจจเวกขณ์ พระพุทธรูปปางปัจจเวกขณ์ อยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายประคองบาตรที่วางอยู่บนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้นป้องเสมอพระอุระหรืออก ทอดพระเนตรลงต่ำ เป็นกิริยาพิจารณาไตร่ตรองหรือปัจจเวกขณ์ สำหรับความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางปัจจเวกขณ์ เมื่อครั้งเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา ฝ่ายโกณฑัญญพราหมณ์ ครั้นได้ข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะศากยบุตรเสด็จออกบรรพชา แล้วจึงไปหาบุตรพราหมณ์ชราทั้งเจ็ด ซึ่งผู้เป็นบิดาเคยสั่งไว้ให้ออกบรรพชาตามเสด็จ แต่มีบุตรพราหมณ์เพียงสี่คนเท่านั้นที่กระทำตามคำสั่งของบิดา คือ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ทั้งห้าต่างออกบรรพชาโดยนามบัญญัติว่าปัญจวัคคีย์ แล้วชวนกันออกสืบเสาะติดตามหาพระบรมโพธิสัตว์ ซึ่งหลังจากที่นายฉันนะเดินทางกลับกรุงกบิลพัสดุ์แล้วพระองค์ได้เสด็จไปเสวยสุข ณ ป่าไม้มะม่วงอันมีนามว่าอนุปิยอัมพวัน หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระบรมโพธิสัตว์ได้บรรพชาแล้ว ได้เสด็จไปเสวยสุขจากการบรรพชา ณ ป่ามะม่วงนามว่าอนุปิยอัมพวัน โดยเว้นจากการเสวยพระกยาหารเจ็ดวัน ด้วยอิ่มในสุขจากการบรรพชา ในวันที่แปด ได้เสด็จไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในเขตกรุงราชคฤห์ แล้วเสด็จมาประทับ ณ บัณฑวบรรพต ทอดพระเนตรอาหารซึ่งปะปนกันในบาตร แล้วเสวยไม่ลง พระองค์เคยเสวยแต่อาหารที่ประณีต จึงได้เตือนพระองค์เองว่า บัดนี้เราเป็นบรรพชิต ต้องอาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ ไม่มีสิทธิ์เลือกอาหารตามใจชอบ การบริโภคอาหารของผู้แสวงหาสัจธรรมนั้น ก็เพียงเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด ไม่มีจุดประสงค์อื่น นอกจากแสวงหาทางหลุดพ้นเท่านั้น แล้วจึงเสวยภัตตาหารนั้น นับเป็นวันแรกที่ได้เสวยอาหารหลังจากบรรพชามาแปดวัน ในครั้งนี้ ผู้เล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ